หลังจากที่พักสักครู่ให้ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแล้วนะครับ ต่อไปก็มาฟัง หลวงพ่อแดงเล่าต่อเลยครับ กำลังสนุกเลยทีเดียวครับ
โอ้ยจะไปบอกท่านแดงนี่ก็บอกยาก
อืม
เราเราก็พยายามพูดคือชักแม่น้ำทั้งห้าให้เขานี่เห็นเหตุและผลแล้ว แต่เขาก็ทำตามแบบตามที่เขาถนัด ไม่รู้ว่า จะยุดได้ยังไง
อืม
ทีนี้ก็เลยก็เลยท้าวสักกะก็เลยไปคุยกับกับฤาษี
อืม
พอไปคุยกับฤาษีขึ้นมาฤาษีท่านก็บอกว่าโอ้ยอย่าไปอย่าไปถามมันเลย อย่าไปถามมันมีหน้าที่คือพวกคุณน่ะมีหน้าที่สร้างให้มันอย่าไปถามมัน ก็พระแดงเขาไม่รื้อแล้วเขาก็ยังจะสร้างตลอดนี่นะ ก็เลยบอกว่ามันนะมีวาสนาอยู่แค่นี้ เพราะมันมีมันมันมันสร้างใหญ่ไม่ได้ไอ้นี่ คือแต่ว่าพวกเทวดาจะต้องสร้างให้มันมันถึงจะใหญ่
อืม
แต่ถ้าเราเริ่มต้นเอาจริงๆจังๆเนี่ยแล้วมันก็เชื่อแต่พวกเองเนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นอะไรเลยแล้วมันจะไปเชื่อได้ยังไง
อืมอืมอืม
ในที่สุดก็เลยอย่างนั้น แบบว่ากับผมก็จะไปไปอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มาประดิษฐานมันคือแล้วต่อจากนั้นก็วางแผนสร้างเลย ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาก่อนเลยมันก็มี มีพระอยู่พระครูอยู่กันเนี่ยสององค์
อืม
มาเขาก็เลยถามว่า ท่านอาจารย์เนี่ย ผมเนี่ยมาจากกรุงเทพผมเนี่ยไปรับพระบรมธาตุจาก จากพระสังฆราชวัดบวรมา ผมก็เลยอยากจะมา ผมก็เลยอยากจะมาถามถามพระอาจารย์ว่าผมจะสร้างเจดีย์เนี่ย ก็จะถูกไอ้ ทำทำ ทำเจดีย์ครอบบรรจุพระบรมธาตุได้ไหมเนี่ย
อืม
บอกเออได้มั้งเอาใหญ่ไหมไม่ใหญ่หรอกได้ได้แล้วก็บอกเขาไป ทีนี้พระองค์นี้ท่านก็เลยถามว่าที่ของหลวงพ่อเนี่ยมันใหญ่โตขนาดนี้ไม่คิดจะไปหาพระบรมธาตุ ก็คิดจะหาอยู่แต่ว่า ผมไม่ผมไม่รู้จะไปหามาจากไหนนั่งสมาธิ จะนั่งสมาธิยังไงพระธาตุจะเสด็จมา
อืม
อย่างเงี้ย ผมไม่ผมไม่คือผมไม่ไม่ไม่ถนัดเรื่องนี้ ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนั้นเดี๋ยวเขาเนี่ย เขาสนิทกับเลขาวัดบวรก็เลยว่าเขาจะไปทำเรื่องขอให้ ตกลงกันไปเรียบร้อยเลยแหละ ปรากฏขึ้นมาว่าท้าวสักกะเขามากับมหาราชทั้งสี่ เขามาเลย มาปั๊บเขาก็บอกว่าท่านแดง เมื่อกลางวันนี้นะข้าพแบบว่าข้าพเจ้าเห็นท่านไปสนทนาธรรมเกี่ยวกับเรื่องพระบรมธาตุ ที่จะไปขอเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงไหมบอกว่าใช่เรื่องจริง
อืม
ท่านเอาอะไรไปขอเขา ท่านเอาหัวใจที่มีปมด้อยไปเขาเห็น แล้วเกียรติความเป็นสมณะของท่านมันไปอยู่ที่ไหนหมด
เออ
การกระทำของท่านเนี่ยมันเป็นได้แค่มนุษย์บูชา
เออ
แต่สวรรค์หาบูชาภิกษุอย่างนี้ไม่ จริงอยู่ พระบรมธาตุนี้เนี่ยข้าพเจ้าไม่ได้ตั้งข้อรังเกียจ แต่ข้าพเจ้ารังเกียจการเดินทางการดิ้นรนของท่านเนี่ยมันแบบไม่มีไม่มีศักดิ์ศรี ไม่ใช่ลักษณะของ ของผู้ที่จะมา มานำพาพวกทวยเทพเทวดาสร้างสมสร้างสิ่งใหญ่ๆระดับโลก
ครับ
ท่านแดงเอออย่างนี้อย่าไปเอาเลยอย่าไปอยากได้เด้อ มันเป็นภาพพจน์ที่ คือในโลกมนุษย์เนี่ยเขาเขาไม่ว่าหรอกแต่บนโลกสวรรค์เนี่ยเขาติเตียนนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าท่านอยากได้จริงๆเนี่ย ท่านทำไมไม่ให้เทวดาเนี่ยเดินทางมาหาท่าน
เขาเขารู้
มาถวายท่านกับมือ
อื
เขารู้เขาเห็นการทำของเรา
ม
เออ
ก็
แล้วท่านก็จะได้ เวลาเทวดามาถวายแล้วท่านจะได้เอาเรื่องเหล่านี้เนี่ยมาคือมาเผยแพร่
ครับ
เออ นี่นี่คือสิ่งที่ข้าพเจ้านั้นเนี่ยตั้งเจตนาเอาไว้ว่า ทำไมท่านไม่ให้เทวดาเขาเขาเขาลงมาจากสวรรค์ หรือไม่ก็พญานาคเนี่ยขึ้นมาจากวังบาดาล เนี่ยทางนี้ก็เลยคุยกับเขาสักกะว่าโอ้ย วาสนาของคือมนต์ทั้งนี้ก็ไม่สวดพระก็ไม่ได้ไหว้ คือสมาธิก็ไม่ได้นั่งแล้วมันจะไปเรียกเทวดามาได้นี่ เขาก็เลยบอกว่าท่านแดงงเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ย พวกเทวดาเนี่ยเขาคอยแต่ท่านนั้นเนี่ย จะเรียกเขาวันไหนแค่นั้นเอง
ครับ
เขาเนี่ยมีสิ่งเหล่านี้เนี่ยเก็บเอาไว้อยู่ ในบนสวรรค์เขาก็มีและเมืองบาดาลเขาก็มี มันอยู่ที่ว่าใครจะเป็นบุคคลผู้ถวายสิ่งเหล่านี้ นี่คือข้าพเจ้าจึงอยากจะบอกท่านเอาไว้ว่า มันเป็นเรื่องราว ที่คนจะสนใจมาก และมันเป็นเรื่องท้าทายทอดอารมณ์คำพูดเหล่านี้ออกไปเนี่ยคนก็จะถามว่า พระบรมธาตุนี้นี่ได้มายังไงใครเป็นคนถวาย แล้วเมืองเมืองของเทวดาเมืองของพญานาคมันอยู่ตรงไหนท่านก็จะได้อธิบายให้เขาถูก แล้วต่อจากนั้นก็ มันก็จะได้ไม่ต้องไปไป ไปคิดว่าเออเนี่ยได้มาอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้เอามาโดยตรงเลย
ครับ
พอจากนั้นท้าวสักกะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวข้าพเจ้าจะรับเป็นธุระเองไม่ท่านไม่ต้องไปสนใจ
ครับ
ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาพระอินทร์นี่ท้าวสักกะก็เลยชวนผมไปในป่า พอชวนผมไปในป่าขึ้นมา <laughs> ก็ ก็เลยไปเจอพญานาค ไปเจอพญานาคก็เลยไปไปในป่าก็เลยไปเจอ ผมก็เลยไปเอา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 ไอ้เต้นเนี่ยไปกาง เอาไปกางเอาไว้อยู่ในต้นแม่น้ำมูลน่ะ
ครับ
ต้นแม่น้ำมูลดงใหญ่น่ะ
ครับ
ทีนี้ผมก็เลยเอาเต้นไปกางบนบนโขดหิน ทีนี้พอกางขึ้นมาปั๊บพอจะตกกลางคืนขึ้นมานี่แหละ พญานาคมันก็เดินมามอง มันก็เดินมองไปมองมา มันก็ไม่กล้ามาทักทายผมหรอกมันได้แต่มองให้ผมเห็น
อืม
แล้วอยู่ๆมันก็ลบเข้าไป ลบเข้าไปไอ้ใต้เมืองบาดาลเนี่ยแล้วมันก็ไปรายงานลูกพี่มัน
ครับ
มันก็ไปรายงานลูกพี่มันมันบอกว่า ท่านเจ้านายมีพระองค์หนึ่งเนี่ยไม่รู้มาจากไหน มาปรากฏนี่เนี่ยอยู่ใกล้หน้าเมืองเรา ไอ้ผมจะเดินเข้าก็ไม่ได้เดินออกก็ไม่ได้อู้ทำไมมันเกะกะขนาดนี้ เขาไม่รู้นี่ว่านี่คือเมืองพญานาคเมืองบาดาล ให้นายเนี่ยไปดูหน่อยเถอะ ทีนี้พญานาคหัวหน้าก็เลยถามว่าอ้าวก็ไม่บอกเขาดีว่าที่ตรงนี้มันเป็นเมืองพญานาค ก็ทำไมไม่คือไม่เรียนให้พระทราบโอ้ยใครจะไปกล้าถ้าเกิดเป็นพระผู้มากโดยบารมีก็จะเจ็บตัวนั่นเองให้นายเนี่ยไปเจรจาเอง ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาพญานาคซึ่งเป็นหัวหน้าเนี่ย มันก็เลยโผล่จากหน้ามหาพรหม ซึ่งผมกำลังนั่งเล่นอยู่นะนั่งนั่งเล่นอยู่ มันก็เลยเอามือนี่มาตีขา มันก็มือมาตีขา พอมาตีขาขึ้นมาปั๊บไอเราก็เลยถามว่าเอ้ย บอกว่าทำไมมันก็เลยบอกว่า มันพอมาเห็นผมปั๊บท่านก็มันก็บอกว่าอ้าวผมนึกว่าแต่ใครนี่วัดนี่ท่านแดงนี่ว่าอย่างเงี้ย
อืม
ไปยังไงมายังไงนี่ไอเราก็เลยบอกว่าโอ๊ยก็มาเที่ยวเล่นมาดูช้างอ่ะ ช้างในในป่าดงใหญ่เนี่ยเพราะว่ามันอยู่แต่แถวนี้นะ โอ๊ยไม่ต้องไปดูหัวมันหรอก ลำบากเหนื่อยยุงก็มากกลับวัดซะไปอย่างเงี้ย ก็เลยถามว่า แล้ว ก็เลยถามว่านี่มันเป็นเมืองพญานาคใช่ไหมอย่างเงี้ยใช่ครับพอดี พอดีผมกลัวว่าท่านนั้นเนี่ย คือจะกลัวงูธรรมดาผมนี่จะไปไหนมาไหนผมจะเป็นงูอย่างเงี้ย เป็นงูใหญ่แต่พอดีว่าโอ้ถ้าเป็นท่านแดงแล้วทำมาเป็นท่านแดงตกน้ำเนี่ย
อืม
มันมันก็จะทำให้ผมเนี่ยมีกรรมมีเวรไปด้วย ผมก็เลยแปลงตัวเป็นคนมาแล้วก็มีแต่สัญลักษณ์เป็นเป็นมงกุฎมงกุฎพญานาคแล้วก็เป็นตรงนี้ตรงนี้ เราก็เลยถามว่าทำไมมันเหม็นแต่กินข้าวป่าขนาดนี้ ก็บอกว่าพญานาคมันก็จะมีเองไว้เงี้ยมันจะมันคือมันอยู่ในน้ำ
กินปลา
อ่ามันอยู่ในน้ำมันก็ต้องเหม็นอย่างนี้แหละ ทีนี้ก็เลยถามว่าอ้าวแล้ว แต่ว่าท่านจะกลับวัดเมื่อไหร่บอกอีก จากสองสามวันเดี๋ยวก็กลับดอกอย่างเงี้ย ก็เลยคุยกันไปคุยกันมามันก็เลย มันก็เลยพูดว่า ท่านแดงว่าเงี้ย ท่านแดงอยากเห็นเมืองทิพย์ไหม
อืม
บอกว่าโอ้อยากเห็นเอง แล้วอยากเข้าไปไหมล่ะก็อย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาเข้าไป ทีนี้เมืองทิพย์มันอยู่ตรงไหนหรอคือมันมองไปนี่มันก็มีแต่ต้นไม้ไปหมดน่ะ
ครับ
ก็บอกว่านี่ไงเมืองทิพย์มันอยู่ข้างหน้านี่ไง
ไม่เห็นบ้านเมืองคน
อ่าไอ้เมืองบางมดน่ะเออมันมีเมืองบางมดนี่มันอยู่ในโลกมนุษย์
เมืองบางมด
มันอยู่ในโลกแต่เมืองพญานาคนี่มันอยู่มันอยู่ใต้น้ำมันอยู่ใต้ดินใต้ดินเข้าไปอีก บอกว่าอยากเห็นอยู่โอ้ถ้าอยากเห็นทำไมยากหรอกแล้วจะ แล้วจะ ไอ้มันก็ไปแป๊บเดียวมันไปบอกให้ ให้หัวหน้าเมืองเนี่ยเปิดออก พอเปิดออกแค่นั้นแหละปรากฏคือว่ามันมีแต่บ้านเรือนไทยคนเนี่ย
อื
ซ่อนอยู่ในป่าเนี่ยเต็มไปหมดเลยมันมีถนนหนทางใหญ่มานะ
ม
พอมันมีหนทางใหญ่ขึ้นมาปั๊บแขนงแขนงเนี่ยได้เวลาแล้วไปไหมไปไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไป อุ้ยมันจะไปได้นี่นี่มันก็เดินบุกน้ำบุกบุกบุกป่าไปเลย เฮ้ยไม่เป็นอะไรหรอกเองเนี่ยเดี๋ยวไปได้ แต่ว่าต้องไปครับครับผม ที่นี่เราก็เห็นบ้านบ้านเรือนเรือนไทย แล้วก็มีรั้วมีอะไรต่างๆ แล้วก็มีชื่อบ้านนามสกุลเนี่ยเลขที่บ้านชื่อกันหมดนะ
ฟังบทเปิดแล้ว
อ่ามันเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
พอเปิดไปเปิดมาเสร็จปั๊บเขาบอกว่า ตอนนี้เขาเปิดแล้วแหละอย่างเงี้ยเปิดแล้วแล้วก็เริ่มแล้วเริ่มเริ่มจะ ทีนี้ผมก็มองดูเข้าไปมองดูเข้าไปเออมันก็เป็นมันเป็นช่วงที่เขาเริ่มเริ่มจะเริ่มเริ่มจะเริ่มจะออกแล้วแหละเริ่มเริ่มจะแจ้งแล้วแหละอย่างเงี้ย พอจากพักหนึ่งอ่ะไม่ไปก็ได้ไม่ไปก็ไม่ไปอย่างเงี้ยเขาก็เลยว่าผมให้แค่ดูเฉยๆพอจากนั้นเป็นต้นมาเขาก็เลยถามว่าท่านแดงท่านมา ท่านมาที่นี่ก็ดีแล้วข้าพเจ้าจะได้ไม่ไปบ้านไม่ไปวัดของท่าน แล้วข้าพเจ้านั้นเนี่ย จะถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไปไว้ในวัดท่านสักองค์หนึ่ง แต่ว่าท่านจะต้องนั่งคอยครับ คอยผมนะแล้วผมจะลงไปในเมืองบาดาลก่อนไปเกลี้ยกล่อมไอหาชาวเมืองก่อน เพราะว่าจะเอาของออกจากวังบาดาลเนี่ยเป็นของที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ต้องประชาสัมประชาสัมพันธ์ให้มันได้รับทราบแล้วมันก็จะเอาขึ้นมาให้ท่าน ท่านนั่งคอยผมจักสิบนาทีเด้อเนี่ย มันก็เลยดำน้ำลงไป พอดำน้ำลงไปปั๊บจะพักใหญ่หนึ่งแหละมันก็โผล่มา มันก็เอาหินมาให้ก้อนหนึ่งก้อนจักเท่านิ้วโป้งมือนี่แหละ ดำๆมันก็เลยมาวางเอาไว้ จากนั้นเป็นต้นมามันเลยถามว่าท่านแดงรู้ไหมว่าหินก้อนนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ไม่รู้แล้วก็คือหินนี่แหละ หินก้อนนี้เนี่ยสร้างวัดได้นะ
ครับ
ท่านลองนั่งสมาธิพิจารณาดูซิว่าโอ้ยไม่นั่งหัวมันหรอกวะ แต่ว่าเองเนี่ยบอกข้าดีกว่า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 มันเป็นหินอะไร ในที่สุดมันก็บอกว่าหินก้อนนี้เนี่ยซ่อนเกศาพระพุทธเจ้าเอาไว้ แบบว่าอยู่ไว้ข้างในเพื่อไม่ให้เกศาเนี่ยบุบสลาย ทีนี้พญานาคเนี่ย เขาไปทูลขอพระพุทธเจ้าเนี่ยเข้าพานทองคำเนี่ยไปทูลขอ ทีนี้พระพุทธเจ้าก็เลยถวายไว้เส้นหนึ่งเนี่ยในเมืองพญานาค
ครับ
ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาหินก้อนนี้เกศาก้อนนี้ก็เก็บรักษาเอาไว้ตั้งนาน เป็นพันพันสองพันปีแล้ว
ครับ
แล้วก็เลยพอเก็บรักษาเอาไว้ก็เลยมาตกอยู่ถึงเมืองนี้ พอตกอยู่ถึงเมืองนี้ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ว่า ครึ่งพุทธกาลต้นต้นเขาเรียกว่าครึ่งพุทธกาลเนี่ย
ครับ
เกศาเกศาพระองค์นี้ก็ต้องถูกอัญเชิญขึ้นมาในในโลกมนุษย์ แล้วก็จะทำการแล้วต่อจากนั้น ทวยเทพเทวดาพร้อมด้วยพระโพธิสัตว์นั้นเนี่ยจะมาทำการสักการะบูชาครั้งยิ่งใหญ่ แบบว่าบนบนวัดของท่านณสถานที่ของท่าน ทีนี้ไอ้เราก็ไม่เคยเชื่อหรอกพญานาคมันก็พูด
อืม
มันก็พูดไปอ่ะ แต่พอจากนั้นเป็นต้นมาเราก็เลยไปรับมา พอไปรับมาเราก็ไม่ได้ศรัทธาหรอกเราก็มาทิ้งวางไว้เฉย
ครับ
ๆพอจะพักหนึ่งขึ้นมาปั๊บ เขาก็เลยมาดูว่า พันแดงว่าเงี้ย แบบว่า เขาสกะมามหาราชทั้งสี่มาบังบดมาพญานาคกันมาเป็นล้านๆคน
ครับ
มาเสร็จปั๊บก็มาเรียกหาเรา ว่าท่านแดงอยู่ไหนบอกเออข้าอยู่นี้ก็อย่างเงี้ย ข้าอยู่นี้ เขาก็เลยถามไปทำหินก้อนนั้นเขาบอกนู้นไปวางเอาไว้ในกระจกนู่นแล้วท่านได้สักการะบูชาไหมปลาไม่ได้สักการะบูชาหรอก เขาก็เลยบอกตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วท่านแดงเอ้ยทำไมถึงทำอย่างนี้นี่นะคือของศักดิ์สิทธิ์นะนี่คือของแท้นะ
ครับ
นี่ไม่ใช่ของที่แบบเล่นๆนะท่านนะ เขาก็บอกโอ้โหทำไมท่านถึงพูดอย่างนี้เรา ท่านแดง ของที่มาถวายท่านเนี่ย มันไม่ใช่คือมันเป็นของที่ลิขิตขึ้นมาแล้วว่า ว่าหินก้อนนี้จะต้องมาประดิษฐานในวัดของท่าน ขอให้ท่านนั้นจงช่วยดูแลในเถิดสักการะบูชาหน่อย
ตอนนี้อยู่
แล้วต่อจากนั้นท่านจะได้ไม่อดไม่อยากไม่ลำบากลำบน
ตอนนี้อยู่ที่เจดีย์
อยู่ๆก็สถูป
อืมจะถูกหลักนั้นนะนะ
ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาก็เลยปรากฏขึ้นมาว่าพอแต่เขา
อืม
พอแต่เขาพูดจริงอย่างนั้นขึ้นมาไอ้เรานี่ เรานี่ก็เลยอยากจะเชื่อน่ะ แต่เชื่อได้แต่มันขี้เกียจไหว้นี่ดิ <laughs> เชื่ออยู่แต่มันขี้คร้าน
<laughs>
อยากจะไหว้พระสวดมนต์อยากจะยกมือไหว้ก็อย่างกับมือนี่มันหนักเสียเหลือเกินในชีวิตนี่นะ
เออ อือฮึ
เอ่อ คือมันมันเชื่ออยู่ว่าศักดิ์สิทธิ์แต่มันก็ไม่ได้ไปมัวเมาว่าจะไหว้กันทุกวันทุกเวลาอย่างเงี้ยมันก็ไม่เอาก็เดินเดินผ่านๆไปถึงเวลาก็ยกมือไหว้แล้วก็เดินไปเดินมา
<chuckles>
ไปโดยใจ
เอ่อมันก็เลยกลายมาเป็นอย่างนี้เขาก็เลยบอกว่าท่านแดงเอ้ยท่านเนี่ยเป็นผู้นำเขา คือควรจะปฏิบัติตัวให้มันจริงๆจังๆอย่างน้อยๆมันจะได้มีปัจจัยเงินทองข้าวปลาอาหารเนี่ยเอาไว้เลี้ยงลูกศิษย์ ถ้าท่านจะทำตัวแบบแบบธรรมดาธรรมดานี่ไม่ได้นะไม่ได้นะ ท่านก็ลองปฏิบัติดูสิขนาดต้นพระศรีมหาโพธิ์อยู่อินเดียเนี่ยเขายังต้องตีเครื่องบินเลยข้ามน้ำข้ามทะเลไปไหว้เลยไอ้นี่ เกศาพระพุทธเจ้าของแท้มาอยู่บนแผ่นดินของท่านแล้วท่านกลับเอาหูไปนาตาไปไร่แล้วอย่างนี้ท่านจะสร้างวัดได้ยังไง ผู้นำจะต้องปฏิบัติดูแลเอาจริงเอาจังมันเหมือนกับต้อง ต้องต้องดูแลเอาจริงเอาจังนะ ข้าพเจ้าก็ไม่รู้ว่าจะสอนท่านยังไง สอนไปถึงเวลาท่านก็วางถึงสอนไปเวลาท่านก็ลืม คือไปไปมามาเขาก็เลย เขาก็เลยพูดนะเขาก็เลยบอกว่า ท่านแดงว่าเนี่ยข้าพเจ้าอยากจะไปชี้ตำแหน่งการวางการวางพระบรมธาตุส่วนเป็นเกศา แต่เราก็ลงไปดูก็เขาไปดู พอไปดูขึ้นมาเขาก็บอกว่าเนี่ยต้องเอาตรงนี้แหละอย่างเงี้ยเราก็เลยไป ลึกลงไปร้อยเมตรนี่นะ เป็น จะเป็นฐานเก่าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่เป็นที่บรรจุเกศาพุทธเจ้าองค์ที่สาม แล้วก็ลึกลงไปอีกร้อยเมตรเนี่ยเป็นเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สอง แล้วก็ลึกลงไปอีกร้อยเมตรเนี่ยเป็นของพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่ง แล้วถ้าว่าพระศรีเมตไตรเนี่ยมาอุบัติขึ้นมาเนี่ยถ้าท่านนิพพานมาใดเนี่ยสถานที่ตรงนี้ก็จะบรรจุเกศาพุทธเจ้า เพราะว่าเราก็เลยถามว่าทำไมมันมันลึกลงไปยังไง เขาบอกว่า สมบัติของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาถึงเวลาเขาจะยุบตัวลงยุบลงไปลงไปแล้วก็ทับกันอยู่ตลอด ถ้าไม่ยุบลงไปก็จะเป็นภูเขาเดแล้วก็
อืม
มันจะทำให้ มันจะทำให้ ให้พระบรมธาตุเนี่ย คือเกิดความเสียหาย เขาก็เลยจะต้องยุบยุบยุบลงไป
มาถึงช่วงนี้คงต้องพักสักครู่หนึ่งพักเบรกก่อนนะครับ แล้วค่อยมาฟังต่อในช่วงของกัณฑ์ที่สามนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเรื่องราวน่าสนใจทั้งนั้นเลยจากหลวงพ่อแดงของเรานะครับ ยิ่งฟังก็ยิ่งเพลินครับ